วันนี้ร้านสยามผ้าใบจะมาแนะนำวิธีการปะผ้าใบด้วยเทปกาวปะผ้าใบนะครับ กรณีผ้าใบฉีกขาดลำดับแรกนะครับ ให้เราทำความสะอาดบริเวณรอบปากแผลก่อน นะครับผม อันนี้อาจจะเป็นรอยแผลจากรอยตะปูเกี่ยวนะครับ หรือว่ารอยขาดใดๆนะครับ บางครั้งอาจจะมีโคลนหรือว่าเศษดินยังไงติดก็คือใช้น้ำใช้อะไรเช็ดแห้งแล้วรอยแห้งสักนิดหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นในกรณีที่มีแผลขนาดไม่ใหญ่มากนะครับลำดับถัดมานะครับ เราก็ทาบนะครับ ว่าอาจะปิดประมาณไหนนะครับผม เราก็ทาบแล้วก็ตัดตามรอยแผลนะครับ เราเผื่ออให้มีพื้นที่รอบรอยแผลนิดหนึ่งนะครับ จะได้ให้ยึดเกาะนะครับลำดับต่อมาเนี่ยเราทำการเล็มมุมนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เวลาเป็นผ้าใบคลุมรถสิบล้อหรือว่าเต็นท์เนี่ยการเปิดมุมไว้ไม่มนมุมออกเนี่ยมันจะทำให้ไปเกี่ยวหรือว่าเผยออกได้ง่ายนะครับ นะครับ ลำดับถัดมานะครับ เราก็ลอกนะครับ ตัวเทปกาวปะผ้าใบของเราเนี่ยนะครับ เป็น เทปกาวสำหรับปะผ้าใบโดยเฉพาะนะครับ จะมีความเหนียวค่อนข้างมาก แล้วก็จะกันน้ำนะครับผม เราก็ทำการทาบนะครับ แล้วก็ค่อยๆรูดปิดไปนะครับผม ถ้าในกรณีที่แผลมีขนาดใหญ่มากนะครับ แนะนำให้ ปิดทั้งสองด้านนะครับ ก็คือทั้งด้านหน้าและด้านหลังของรอยแผลนะครับผม นะครับ อันนี้เป็น วิธีง่ายๆนะครับ ในการใช้เทปกาวปะผ้าใบขอบคุณครับ